นาดน้ำอยู่ล็อกน้ำ หนึ่งนะครับ แล้วก็นางสาวสยามก็อยู่ล็อกน้ำสองครับ ครับผลการรวมคะแนนของแต่ละคู่นะครับผมคิดว่าฝ่ายจัดการแข่งขันเขากำลังดำเนินการครับรอสักครู่หนึ่งรอดูดูคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างทีมงานของพรขนาบน้ำแล้วก็นางสาวสยามครับซึ่งการแข่งขันในเที่ยวนี้นะครับผลปรากฏว่านางสาวสยามครับนะครับในเที่ยวแรกเป็นฝ่ายชนะไปเที่ยวนี้ดูที่ครับว่าพรขนาบน้ำจะสามารถแก้ต่างได้หรือไม่ในเมื่อนางสาวสยามครับมาปีนี้ปีนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดอาถรรพ์สำหรับถ้วยพระราชทานที่ครองมาสองปีหรือไม่ต้องติดตามครับเพราะปีนี้เขาว่าก็ปีที่สามที่อะไรหลายอย่างก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปรผันได้แต่ทีมงานของสิริธรบอกว่าคงจะยากครับเอาละครับเดี๋ยวก็ติดตามกันต่อครับว่านางสาวสยามอีกลำหนึ่งครับที่กำลังมีโอกาสที่จะเข้าสู่ในรอบที่สองครับในการพายเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายสำหรับรอบแรกนางสาวสยามเป็นทีมงานที่ถือว่าใช้ได้อีกทีมงานหนึ่งครับเพราะว่าได้ข่าวว่าทีมงานชุดนี้ใช้โค้ชดีจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับทำการฝึกซ้อมแล้วก็ฝึกฝนจนพายเข้าทำการขันของนางสาวสยามเป็นการรวมทีมกันครับของพี่น้องชาวคลองประสงค์ครับเอาละดูที่ครับว่าทีมงานที่มาจากคลองประสงค์โดยมีโค้ชจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะสามารถที่จะทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้หรือไม่ต้องติดตามชมครับในนามชื่อนางสาวสยามครับซึ่งเป็นสาวเต็มตัวครับอายุตอนนี้เกินสิบห้าปีแล้วเพราะว่าเป็นนางสาวแล้วเอาแล้วครับทีมงานอีกลำหนึ่งนางของพรขนาบน้ำพรขนาบน้ำทำยังไงดีในเมื่อเจอกับนางสาวสยามซึ่งเหลือได้ข่าวว่าตกแต่งทำสาวใหม่ทำสีอะไรใหม่หมดเพราะฉะนั้นทีมงานของพรขนาบน้ำพรขนาบน้ำไล่ตามกันมาครับพรขนาบน้ำไล่ตามกันมาดูที่ครับทีมงานจากบางขนุนครับในนามของพรขนาบน้ำพรขนาบน้ำจากบางขนุนเปิดไฟท้ายได้ตามกันมาเปิดไฟท้ายได้ตามมาดูที่ครับจะทันไม่ทันจะทันไม่ทันจะทันไม่ทันดูที่ครับว่าทีมงานพรขนาบน้ำพรขนาบน้ำไล่ตามกันมาแล้วพรขนาบน้ำไล่ตามกันมาไล่ตามกันมาไล่ตามกันมาเอาละครับเดี๋ยวก็รู้ว่าทันไม่ทันพรขนาบน้ำสู้ตายเต็มที่สู้ตายเต็มที่พรขนาบน้ำสู้ตายเต็มที่ครับแล้วก็แล้วก็แม่ อีกนิดเดียว